สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า WIKI FX นะครับ วิดีโอนี้ผมคิดว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จักเว็บไซต์นี้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ ไม่เข้าใจนะครับที่มาที่ไปของวิดีโอนี้สักทีเดียวนะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่รู้จักเว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ กับความจริงที่ถูกเปิดเผยวันนี้นะครับ โอเค ผมขอพูดนะครับถึง WikiFX ในมุมสำหรับเทรดเดอร์หลายๆคนที่รู้จักอยู่แล้วนะครับ ในแต่แรกเลยนะครับ แต่แรกเริ่มเลยนะครับ ในวันที่ตัวผมเองนะครับได้รู้จักไอ้เจ้าเว็บไซต์นี้นะครับ WikiFX นะครับ ซึ่ง ชื่อของมันเนี่ยไปคล้ายๆกับ Wikipedia นะครับ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยนะครับ มีความเชื่อถือข้อมูลใน Wikipedia อยู่พอสมควรนะครับ เพราะมันเป็น เว็บไซต์ที่ มีเป็นเป็นส่วนกลางนะครับที่มีข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้คนสามารถเข้าไป edit ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกันได้ด้วยจากภายนอกนะครับ ก็คือเวลาเราต้องการที่จะ หาข้อมูลอะไรใน Wikipedia เราก็รู้สึกว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นใน Wikipedia นะครับ มันก็ยังเป็น เว็บไซต์ที่เป็นของเขาเรียกว่า เอกชนโดยทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่า มันยังโปร่งใสในแง่ของการที่เปิดให้คนภายนอกเข้าไปร่วมกัน แก้ไขข้อมูลได้นะครับ แต่ดังนั้น พอวันแรกที่ผมรู้จักไอ้เว็บไซต์ WikiFX เนี่ยนะครับ ในแง่ของคนที่อยู่ใน วงการ Forex นะครับ เราเห็นชื่อแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเชื่อถือนะ มันเชื่อถือได้นะครับ แล้วผมให้ดูเว็บไซต์ของ WikiFX นะครับ ในวันแรกที่รู้จักเนี่ยเราก็รู้จักเว็บไซต์นี้ในฐานะที่เป็นเว็บที่รวมข้อมูลของโบรกเกอร์เอาไว้นะครับ ซึ่งสมัยก่อนตอนที่ผมรู้จักเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเยอะขนาดนี้นะครับ แต่เราใช้งาน WikiFX สมัยก่อนก็คือในแง่ของการตรวจสอบโบรกเกอร์ในการดูรีวิวดูคะแนนของโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เห็นว่าเออมันก็ใช้ได้นะ มันก็เชื่อถือได้นะครับ เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยนะครับในอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ ก็คือผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการ เป็นเทรดเดอร์นะครับ เป็น ไอ บี แล้วก็ เป็นคนที่เคยเปิดโบรกเกอร์เองด้วยนะครับ ดังนั้นพอเราเอาชื่อโบรกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาตรวจสอบใน WikiFX เนี่ย ในในวันแรกๆเราก็รู้สึกว่า เออมันก็ใช้ได้นะนะครับ มันก็มีโบรกเกอร์บางอันที่เราใช้ แล้วก็คะแนนก็ดี แล้วก็มีโบรกเกอร์บางอันที่เราใช้แล้วคะแนนก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่วันนั้นก็มีเรื่องเอะใจเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ เอ๊ะคะแนนบางโบรกเนี่ยนะครับมันมันไม่ค่อยดีแล้วข้อมูลบางอย่างเนี่ยมัน อาจจะไม่ค่อยตรงนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรมาก เพราะเราก็คิดว่าไอ้คำว่าวิกิเนี่ยเราคิดว่ามันเชื่อถือได้นะครับ แล้วเหตุการณ์ก็ดำเนินมาจนถึงวันนี้นั่นเองนะครับ ที่เป็นเหตุให้ผมเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะมาอัดคลิปคลิปนี้นั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้ครับผมมีโอกาสได้เข้ามานะครับทำงานนะครับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือจากเป็นเทรดเดอร์เป็น ไอ บี นะครับเคยเปิดโบรกเกอร์เองนะครับ ซึ่งก็เป็นโบรกเกอร์ขนาดเล็กตอนที่เราเปิดนะครับ แต่วันนี้ผมมีโอกาสได้เข้ามาทำงานร่วมกับโบรกเกอร์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่พูดชื่อโบรกในวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิป อันนี้เป็นคลิปส่วนตัวของในสถาบันผมเองนะครับ ก็เลยจะไม่ได้เอ่ยหรือว่าเอ็นเอียงไปทางฝ่ายใดนะครับ แต่ว่าเมื่อวันที่ผมเนี่ยได้เข้ามาทำงานอยู่ในฝั่งโบรกเกอร์แล้วนะครับ เราก็มาพบว่า เอ๊ะ ไอ้โบรกเกอร์ของเราเนี่ยคะแนนมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็มีรีวิวนะครับที่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้ เราก็ดูครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนนะครับ ที่อยู่ในฝั่งของโบรกเกอร์เช่นเดียวกันโบรกอื่นนะครับ เขาก็บอกว่าไอ้เจ้า WIKI FX เนี่ยมันมั่วนะครับ แต่ตอนนั้นนี่คือก่อนที่ผมจะมาทำงานในฝั่งโบรกเกอร์นะครับ ได้คุยกับเพื่อนก่อนนั้นเขาบอกว่ามันมั่ว ซึ่งผมก็เอ๊ะมันมั่วยังไงนะครับ เราก็คือไม่แน่ใจไม่ชัวร์ แต่พอวันนี้นะครับ พอมาอยู่ในฝั่งโบรกเกอร์แล้วเนี่ยผมก็มีหน้าที่ในการเคลียร์นะครับ ในการทำตลาดในการเคลียร์ให้โบรกเกอร์เนี่ยมันทำตลาดได้ราบรื่นที่สุด แล้ว WIKI FX ก็เป็นหนึ่งอันครับที่ผมอยากจะเคลียร์นะครับ ก็เลยบอกว่าให้โบรกเกอร์เนี่ยทำการติดต่อไปนะครับ ปรากฏก็ได้คำตอบกลับมานะครับ โอเค ซึ่งทุกท่านฟังผมก็ฟังหูไว้หูนะครับ จะจริงจะเท็จ อันนี้ก็คือจากข้อมูลที่ผมได้รับจากฝั่งของบริษัทใหญ่นะครับ Head Office อีกทีหนึ่งที่ผมทำงานอยู่นะครับ เขาแจ้งกลับมาว่า ถ้าเราต้องการที่จะลบรีวิวนะครับ ที่เป็นในแง่ลบเนี่ย เราจะต้องจ่ายนะครับให้กับ WikiFX เดือนละ สามพัน ดอลลาร์ ซึ่งจริงเท็จผมไม่ทราบนะ แต่ผมได้รับข้อมูลกลับมาแบบนี้นะครับ และอะไรล่ะที่ทำให้วันนี้ผมตัดสินใจอัดคลิปนี้นะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันเริ่มมีความเอะใจ แล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้มันไม่แฟร์และไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องกับโบรกเกอร์นะครับ คือเป็นคนที่ถ้าเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง แล้วเป็นคนที่รู้สึกว่ายอมไม่ได้นะครับ ในวันนี้เองครับ ผมก็อยู่ในฝั่งโบรกเกอร์นะครับ ผมก็มีหน้าที่ในการหา ไอ บี นะครับ แล้วสิ่งที่ ไอ บี ก็ถามกลับมาเช่นเดียวกันก็คือว่า เอ๊ะ โบรกของเราสามารถลบไอ้เจ้ารีวิวพวกนี้ได้ไหม หรือทำให้คะแนนของโบรกเกอร์เรามันสูงขึ้นได้ไหมนะครับ ผมก็ เริ่มหาข้อมูลนะครับ ผมก็เคยบอกบอกกับหลายๆคน ผมตอบไปอย่างนี้แหละครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็น website เรียกค่าไถ่ มันเป็น website เรียกค่าไถ่นะครับ ก็คือถ้าใครจ่ายเงินเรตติ้งก็ดี negative comment ก็ไม่มีนะครับ แต่วันนี้ผมมารู้สึกว่า เอ๊ะ พอผมมาเริ่ม search ข้อมูลดูนะครับ ผมรู้สึกว่า มันผมควรจะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ผมอยากให้ท่านเริ่มดูข้อมูลตามผมไปก่อนนะครับ ในข้อมูลแรกๆผมก็ search เป็นภาษาอังกฤษเลยครับ WIKI FX Scam อะไรประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าผมก็มาเจอเว็บไซต์อยู่หนึ่ง website นะครับ เขาเขียนเอาไว้น่าสนใจนะครับ ผมก็กดเข้ามานะจะเป็น website นี้นะครับ ตัวนี้ครับ fraud hunter dot com นะครับ ซึ่งเขาเขียนว่า WikiFX Blackmail Broker and Writes Fake Reviews ก็หมายความว่า ไอ้เจ้า website เนี้ยมัน blackmail นะครับ blackmail broker แล้วก็เขียน fake review นะครับ เราก็อ่านข้อมูลนะครับ ซึ่ง จริงๆเอ่อ ผมอ่านถึงตรงนี้ใจผมก็เริ่มมาแล้วแหละว่าเออ มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ เว็บไซต์นี้เนี่ยจะ เขียน fake review ขึ้นมาได้นะครับ แต่โอเคแหละนะครับ ในแง่ของ ถามว่าสมัยก่อนผมใช้ WikiFX เพื่ออะไรครับ ผมก็ใช้เพื่อเอาเราเอาโบรกเราไปข่มโบรกอื่นนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าโบรกเราที่เราใช้อยู่แล้วเราจะไปชวนคนมานะครับ ให้โบรกเราเนี่ย อพอคะแนนเราดีกว่าเราก็ขี่ได้ข่มได้พูดง่ายๆนะครับ แต่จริงในใจลึกๆอะผมรู้นะว่าจริงเราควรจะดูที่อะไรนะครับ แต่อย่างน้อยพอมันมีเครื่องมือตัวนี้แล้วของเราเยอะเราก็ข่มได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านอีกทีหนึ่งในภายหลังนะครับว่า จริงๆแล้วเวลาเราจะตรวจสอบโบรกเกอร์จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาให้ดีเราจะต้องตรวจสอบที่อะไรนะครับ ทีนี้ อันนี้คือหน้า website นะครับ จากนั้นผมก็เริ่มทำข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผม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 ให้ดูสไลด์นี้ก่อนดีกว่านะครับ คำถามผมก็คือ ผมอยากชวนทุกท่านคิดตามนะครับว่า WikiFX เป็นใคร เขาเป็นใครครับ เขาเป็นหน่วยงานกลางที่มีความเป็นกลางจริงๆได้หรือไม่ เป็นหน่วยงานของรัฐบาลหรือเปล่า หรือเป็นบริษัทเอกชน นะครับ ในมุมมองผมนะตอนนี้นะครับ ผมมองว่าถ้า WikiFX เป็นบริษัทเอกชน งั้นบริษัทมีวัตถุประสงค์เดียวเนี่ยก็คือการหารายได้นะครับ ดังนั้น เมื่อเรามาเห็นตรงนี้เราจะถามว่า เขาจะทำตัวเป็นกลางจริงๆได้อย่างไร ถ้าเกิดวันนี้เขาเป็นบริษัทเอกชนไม่ใช่หน่วยงานรัฐนะครับ แล้วมันเป็นไปได้ไหมล่ะครับว่า วันนี้ เขาสามารถเอา ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ เขียนรีวิวเท็จขึ้นมาได้ หรือ อ ให้คะแนน ขึ้นมาเองได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่สนับสนุนหรือจ่ายเงินให้กับเขา ผมถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ท่านต้องคิดเองนะครับ ถามว่าถ้าวันนี้นะครับ ผมก็เปิด website ขึ้นมาอีกสัก website หนึ่งก็ได้นะครับ เป็น Wiki Forex แล้วผมก็ทำแบบนี้ได้เช่นกันนะแล้วถามว่าใครจะตรวจสอบผมครับว่าสิ่งที่ผมเขียนสิ่งที่ผมมีรีวิวใน website ของผมนะครับ หรือเอ่อคะแนนที่ผมให้เนี่ยมันจะเป็นคะแนนที่ข้อเท็จจริง ทีนี้ผมชวนทุกท่านนะครับว่า เวลาเราจะเชื่ออะไรเนี่ยเราจะต้องมีเหตุและผลนะครับ เรามีตรรกะเรามี logic นะครับ แต่แน่นอนนะครับ เราจะต้องมีวิธีในการตรวจสอบโบรกเกอร์แน่ๆนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายนะ วันนี้ผมชวนทุกท่านทำข้อมูลไปพร้อมกันนะครับ เรา search คำว่า WIKI FX ใน Google เลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เอาแค่ในหน้าที่หนึ่งนี่ครับ นี่ผมทำข้อมูลณวันที่ สอง กันยานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เว็บไซต์แรกที่ผมเจอครับ ก็คือพันทิปนั่นเองนะครับ ที่คนไทยเราเข้ามาบ่อยๆนะครับ ผมผมชวนทุกท่านอย่างนี้จริงๆนะครับ คนไทยเราเองรู้จักเว็บไซต์พันทิปก็เยอะนะครับ เว็บไซต์พันทิปเป็นเว็บไซต์ที่ให้คนมาตั้งกระทู้หรือว่ารีวิวหรือโพสต์อะไรก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายก็เหมือนกันนะครับ จริงๆตัวพันทิปเองเขาเป็นกลางนะ พวกรีวิวอะไรต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้ถูกโพสต์โดยพันทิปนะครับ แต่เขาถูกโพสต์โดยคนทุกคนที่เป็นสมาชิก และทุกคนที่จะโพสต์ได้จะต้องผ่านการยืนยันตัวตน ยืนยันบัตรประชาชนนะครับ ฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดในเว็บไซต์พันทิปเนี่ยถามว่ามัน fake ได้ไหม มันก็ fake ได้ มันมีการจ้างรีวิวได้ไหม มันมีการทำการปั่นกระแสได้ไหม มันก็ทำได้ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่ามันไม่ได้ถูกทำด้วยด้วยตัวเว็บไซต์ของพันทิปเองนะครับ ก็คือถูกทำด้วยสมาชิกขึ้นมาเองนะครับ ต่างกันกับ WikiFX นะครับ ที่การเขียนรีวิวนะครับ มันไม่ได้ทำโดยสมาชิก ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครด้วยซ้ำไปที่เข้าไปรีวิวนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น Account ที่จริงบ้างเท็จบ้างสร้างขึ้นมา มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาหาข้อมูล WikiFX ในอีกมุมหนึ่งบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับเขาก็จะมีโพสต์ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมไปเจอกระทู้นี้ค่อนข้างดีนะครับ เขาก็บอกว่าต้องขอบคุณ WikiFX ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าแบงก์ของไทยไม่มีข้อกฎหมายมาบังคับ ซึ่งมันดูแล้วทำให้ WikiFX ดูว่าโง่และไม่น่าเชื่อถือเลย ประกอบกับออฟฟิศที่ลงทะเบียนไว้ที่ไทยก็เป็นเพียงแค่คอนโดแถวสุขุมวิท แล้วเขาก็แปะลิงก์อะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ความเลวของที่นี่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ คือไล่โทรหาโบรกใหญ่ๆ ขอเรียกเงินเพื่อให้เปลี่ยนคำพูดจากแย่เป็นดี ด้วยราคาแพงหูฉีก น่าสงสารคนไทยที่ทำงานหน้าที่หลังคือโทรกรรโชกโบกอ่าโบรกนะครับ เพื่อขอเงิน ความสุขคือโบรกที่อยู่ในวงการรู้พฤติกรรมและสมเพชที่สุด อย่าตกเป็นเหยื่อ WikiFX นะครับ พอมานั่งดูข้อมูล โอเค ทุกอย่างเราก็ฟังหูไว้หูนะครับ แล้วเราก็เริ่มคิดด้วยตรรกะด้วยเหตุและผลของเราเองนะครับ ผมก็กดขึ้นมาครับ ลิงก์นี้ครับ อันนี้จะเห็นนะครับว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยเป็นของ WikiFX เองเลยนะครับ ณ วันที่ผมทำรีวิวตรงนี้คลิปนี้อยู่ยังเห็นนะครับ นี่คือโบรกเกอร์ของไทยเลยนะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ธนาคารนะครับ เป็นหลักทรัพย์นะครับ เอส ซี บี เอส ก็คือหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ แล้วทุกท่านให้ดูดูสิครับ เขาเขียนว่า no license ครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ เรารู้ทันทีเลยว่า เฮ้ย ไอ้นี่มั่วแล้วนะครับ หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับ มันมี license นะ แล้วดูให้คะแนนดิครับ หนึ่งจุดสี่ เห็นไหมครับ มี warning ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ low score please stay away นะครับ ก็คือคะแนนต่ำให้อยู่ห่างๆนะครับ ให้ระวังไว้นะครับ no valid regulator information นะครับ please be aware of the risk นะครับ แล้วก็มีรีวิวด้วยครับ ซึ่งรีวิวนี้ผมเจอเอ่อกับบางโบรกเกอร์นะครับ ที่อย่างนี้ครับ ผมอาจจะเกริ่นกันก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวผมเองเวลาเลือกโบรกเกอร์เนี่ย เอาจริงนะครับ ถ้าเป็นผมเลือกโบรกเกอร์นะครับ ผมจะเลือกโบรกที่มี license ที่ใหญ่และน่าเชื่อถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอซิก ของออสเตรเลีย เอฟ ซี เอ ของอังกฤษนะครับ ของอเมริกาก็มีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เราไม่ค่อยได้ใช้ license ของประเทศอื่น เพราะว่า license ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยมีระบบผู้แนะนำนะครับ ไม่มี ไอ บี license ที่มี ไอ บี ก็จะเป็น เอฟ ซี เอ กับ เอซิก งั้นคนไทยก็จะนิยมสอง license นี้เป็นหลัก เพราะว่ามันมี ไอ บี หรือว่าผู้สอนต่างๆเนี่ยทำการตลาดให้กับโบรกเกอร์สองโบรก สอง สอง สองประเทศนี้ สอง license นี้นะครับ งั้นเนี่ยผมก็แค่ไปแปลกใจครับว่าไอ้โบรกที่ปกติผมมองที่ license เป็นหลักเนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่องอย่างนี้ครับ ไอ้คอมเมนต์ประมาณว่าถอนเงินไม่ได้ครับ แล้วดูสิครับ ใครก็ไม่รู้ครับมา มาคอมเมนต์เนี่ย ใช่ไหม เราก็ไม่รู้เป็นใครใช่ไหมครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีที่แล้วเอง แต่นี่มันเป็นโบรกหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับ ซึ่งถ้ามันถอนเงินไม่ได้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องไปแล้วนะครับ ในไทยเนี่ย ใช่ไหมฮะ ถูกกำกับด้วยกลต.ของเอ่อประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย เห็นไหมครับ ข้อมูลของโบรกเกอร์เนี่ย อันนี้ก็เขียนชัดเจน มีเบอร์โทรอะไรว่าเป็นหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จริงๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มี website เนี่ยครบทุกอันเลยนะครับ นี่ website ของ เอส ซี บี เอส จริงๆ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า เอส ซี บี เอส เขารับรู้เรื่องนี้ไหมนะครับ ถ้าเขารับรู้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะฟ้องไอ้เจ้า website นี้หรือไม่นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีใครที่ฟังอยู่และทำงานอยู่ในหลักทรัพย์เหล่านี้ก็ฝากแจ้งเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองคิดว่าส่วนตัวผมอยากจัดคลิปนี้เพื่อต้องการสร้างแรงกระเพื่อมขึ้นมาอีกหนึ่งแรงนะครับ ผมคิดว่าอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับ เราควรจะช่วยกันนะครับ เอาไอ้ website นี้ลงได้แล้วนะครับ เพราะว่าโอเคแหละนะครับ เท่านี้เราอยู่ในฝั่งของ โบรกเกอร์ที่จ่ายเงินนะพูดง่ายๆฝั่งโบรกเกอร์ที่ยอมจ่ายเงิน ยอมซื้อเรตติ้ง ยอมลบคอมเมนต์ในแง่ลบ แล้วเราเนี่ยก็จะเอาโบรกเกอร์ของเราไปข่มโบรกเกอร์อื่นคนอื่นที่ไม่จ่ายนะครับ แล้วก็ไม่ลบคอมเมนต์ในแง่ลบเนี่ย มันอาจจะเป็นแง่ดีในมุมของเราก็ได้นะครับ แต่ผมอยากจะชวนทุกท่านจริงๆนะครับว่า เราจะปล่อยให้มันมีเว็บไซต์ที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐที่เป็นบริษัทเอกชน และทำตัวเหมือนจะเป็นกลางแต่ไม่กลางจริงๆ แล้วมีการเขียนรีวิวในแง่ลบ ให้คะแนนมั่วนะครับ หรือดำเนินการเรียกค่าไถ่หรือขู่กรรโชกโบรกเกอร์แบบเนี้ย แม้โบรกของเรามันจะมีคะแนนที่ดีจริงๆที่เราใช้ เพราะโบรกเราอะครับ มันดีเพราะเราโบรกเราเขายอมจ่ายเงินใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ เราจะสนับสนุนแบบนี้กันจริงๆเหรอครับ เราจะปล่อยให้การแข่งขันของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอครับ เราจะต้องให้ทุกโบรกเกอร์ยอมนะครับ ที่จะจ่ายเงินสนับสนุนเว็บไซต์นี้จริงๆเหรอครับ เราให้เว็บไซต์นี้เขารวยจากสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรล่ะครับ นะครับ ถ้าเราเองมองในแง่ความถูกต้องนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปแข่งขันกันในตลาดด้วยสิ่งอื่นนะครับ สิ่งที่มันเป็นความดีเป็นข้อเท็จจริงนะครับ เป็นหลายๆสิ่งของเราที่เราคิดขึ้นมาในการทำการตลาดกันดีกว่าไหมนะครับ แต่เราไม่ผมไม่อยากให้พวกเรานะครับ จริงๆเมื่อก่อนผมเองก็ก็เอาตรงนี้แหละนะครับข่มคนอื่นเขาอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้ผมมาอยู่ในฝั่งโบรกเกอร์แล้วผมก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าเพิ่งรู้นะครับว่ามันเป็นการเรียกเงิน เป็นการเรียกเงินก็วันที่เข้ามาอยู่ในฝั่งโบรกเกอร์ ฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เห็นว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็คิดว่าเราก็ช่วยกันส่งเสียงออกไปนะครับ ส่งคลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ทุกท่านลองดูสิครับ wiki f x dot com นะครับ มีชื่อคนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตามที่เขาบอกจริงๆนะครับว่าออฟฟิศอยู่ที่ไหน แต่ว่าสำหรับผมไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยยังไงทุกบริษัทก็ต้องมีออฟฟิศอยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราไม่ได้บอกว่าโอ้มีออฟฟิศที่ไทยเราไม่ดี ไม่ ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้มองตรงนั้น แต่ว่าแค่ลิงก์ให้ดูตามที่มีคนอ้างอิงข้อมูลเนี่ยนะครับ ว่าเวลาเขาอิงข้อมูลมาเนี่ยเขาไม่ได้มั่วนะครับ เห็นไหมฮะ อีกเว็บไซต์นึงครับ ผมก็ให้เครดิตเว็บไซต์เขานิดหนึ่งนะครับ Thai Thai Trading Focus dot com ถามว่านี่อาจจะเป็นการต่อสู้กันของสองฝั่งก็ได้นะ ใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายทุกท่านต้องใช้ความคิดของเราเองครับว่าข้อมูลของฝั่งไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากันนะครับ ถูกไหม ฝั่งพวกนี้เนี่ย ผมส่วนตัวนะ ผมว่าเขาให้ข้อมูลเหมือนผมอะไม่ได้อะไร ถูกไหม เพราะผมไม่ได้เชียร์โบรกไหน ไอ้เจ้าเว็บนี้ก็ไม่ได้เชียร์โบรกไหน แต่เขากำลังจะบอกว่า WikiFX เนี่ย เชื่อถือได้ไหม กับดราม่ารีดไถโบรกเกอร์นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ บัวหลวง Security ก็โดนนะครับ หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ อันนี้จริงๆ หลักทรัพย์บัวหลวงถ้าใครทราบเนี่ย จริงๆเป็น บริษัทโบรกเกอร์ที่มีลูกค้าอันดับหนึ่งเลยนะ คิดว่านะ ต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ ยังขึ้นว่าไม่มีการกำกับดูแล และคะแนนแค่ หนึ่งจุดสองสี่ เอง เป็นไปได้ยังไงครับ ใช่ไหม อ่ะ เราลองมาดูอีกสัก website หนึ่งนะครับ อันนี้เว็บนี้ก็จะคล้ายๆที่ผมเอาข้อมูลมานะครับ ก็คือมาจากพันทิป แล้วก็เอามาสรุปเพิ่มเติมด้วยนะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับ จะคล้ายๆกัน แต่ว่าผมอยากจะให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมครับ แม้กระทั่งโบรกเกอร์เอเชียพลัสก็เป็นโบรกของไทยก็ขึ้นว่าไม่มีการกำกับดูแลและได้คะแนนแค่ หนึ่งจุดสามห้า เองนะครับ ธุรกิจที่ต้องสงสัยด้วยนะครับ โอ้โห เป็นไปได้ยังไงนะครับ คือโบรกพวกนี้เห็นไหมครับ เราตรวจสอบได้ที่เว็บของตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มีชื่ออยู่ในในนี้นะครับ มันมาเป็นโบรกเกอร์ไม่ได้หรอกครับ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้ามาอยู่แล้ว นี่ website ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้เพื่อให้เราเห็นว่าไอ้เจ้า WikiFX นี่มันมั่วจริงๆนะครับ ก็คือมั่วจริงๆนะครับ เขาว่าเจ้าของเป็นคนจีนซึ่งจริงเท็จผมไม่ทราบนะครับ จริงเท็จผมไม่ทราบนะครับ เอาละ แล้ววิธีตรวจสอบโบรกเกอร์ล่ะ ถ้าเราจะไม่เชื่อถือ WikiFX เราต้องตรวจสอบจากไหนนะครับ สำหรับผมนะครับ นี่เลย นี่เลย ถ้าเราตรวจสอบโบรกเกอร์ เราก็ต้องตรวจสอบจากหน่วยงานของรัฐบาลนะครับ ผมพูดเสมอนะครับ ถ้าเราจะตรวจสอบโบรกเกอร์ในตลาดหุ้นไทย เราก็ต้องไปที่ website ของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย ถ้าเราอยากจะตรวจสอบโบรกเกอร์ที่อยู่ในออสเตรเลีย เราก็ต้องไปที่ website ของหน่วยงานนะครับกำกับดูแลของประเทศออสเตรเลีย ถ้าเราอยากจะดูของอังกฤษ เราก็ต้องไปที่อังกฤษนะครับ พูดง่ายๆคือไปให้ถูกที่ตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐที่น่าเชื่อถือ หัวใจสำคัญของโบรกเกอร์เลยจริงๆนะครับ อยู่ที่ใบอนุญาตนะครับ แต่ผมบอกทุกท่านนะครับ ในฐานะที่ผมเคยเปิดโบรกเกอร์ และผมเองก็เห็นมีโบรกเกอร์ในประเทศไทยหลายๆโบรกนะครับ ที่เปิดแล้วก็ไม่ได้มี license นะครับ สุดท้ายทุกท่านผมอยากจะพูดอย่างนี้ วันนี้นะครับ ก็จะมีคุณหมออยู่สองประเภทนะครับ คุณหมอที่เรียนจบและมีใบอนุญาตที่เป็นแพทย์ กับบางคนก็ไปหาหมอที่เป็นข้างนอกไม่ได้มีใบอนุญาต ผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับ โบรกเกอร์ที่มีใบอนุญาตและไม่มีใบอนุญาต กับคุณหมอที่มีใบอนุญาตและไม่มีใบอนุญาต สิ่งสำคัญนะครับ มันอยู่ที่เจตนาของพวกเขา นะครับ คุณหมอแม้เขาไม่มีใบอนุญาต เป็นหมอที่รักษาข้างนอก แต่เจตนาเขาดี เขาก็ไม่ทำอะไรคนไข้ นะครับ โบรกเกอร์ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเจ้าของเขาดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม เขาก็ ไม่ทำอะไรลูกค้านะครับ ไม่มีการโกง ไม่มีการตุกติก แต่ท่านลองคิดครับ คุณหมอ หรือโบรกเกอร์ที่มีใบอนุญาต แต่ถ้าเขาไม่มีคุณธรรม ไม่มีจริยธรรม เขาก็ โกงได้ใช่ไหมครับ ทำไม่ดีได้ เพียงแต่ว่าวันนี้จากใจเลยนะครับ โอเคแหละ ถ้าใครไม่มีใบอนุญาตก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องอื่นมายืนยันในเรื่องอื่นนะครับ ในในความน่าเชื่อถือของเรา แต่ก็จะทำตลาดยากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง สมมติวันข้างหน้าผมกลับมาทำโบรกเกอร์อีกรอบหนึ่งแล้วไม่มีอนุญาตเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเอาตัวเองออกมาเป็นเป็นคนยืนยัน เป็นคนพิสูจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็จะพูดจาก fact และความได้เปรียบของโบรกเกอร์ที่มีใบอนุญาตแล้วกัน แล้วถ้าเป็นใบอนุญาตที่น่าเชื่อถือด้วย ในประเทศที่ใหญ่นะครับ เช่นออสเตรเลีย อังกฤษ อเมริกา ญี่ปุ่น สิงคโปร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีความได้เปรียบก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับ อย่างเช่น คุณหมอที่มีใบอนุญาตกับโบรกเกอร์ที่มีใบอนุญาตเนี่ย ความต่างก็คือ แม้เขาจะมีจริยธรรมและคุณธรรมไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาทำลงไปเนี่ย บังเอิญว่า มันยังมีการตรวจสอบครับ มันยังมีการ ควบคุมครับ จริงๆ คนเหล่านี้เขาถูกควบคุมตั้งแต่ ก่อนจะมาเป็นแพทย์ ก่อนจะมาเปิดโบรกเกอร์แล้วนะครับ เพราะ โบรกจะต้อง ถ้าโบรกส่วนใหญ่ที่มี license นะครับ ก่อนที่จะ มามี license ได้เนี่ย เขาต้องถูกตรวจสอบการเงิน ต้องถูกตรวจสอบความมั่นคงอะไรก่อนแล้วนะครับ ถึงจะมา เป็นโบรกเกอร์ที่ขอใบอนุญาตได้นะครับ จะต้องมีเงินประกันมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ต่างกับโบรกที่ไม่ได้มีใบอนุญาตนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่า มันก็อาจจะต้อง fact เป็น fact นะครับ คือโบรกที่ไม่มีอนุญาตใบอนุญาตเนี่ย ก็จะต้อง ให้ความเชื่อมั่นลูกค้าให้ได้นะครับ จากเรื่องอื่นๆนะครับ ดังนั้นเวลามีใบอนุญาตเนี่ยมันถูกตรวจสอบมันถูกควบคุมได้นะครับ แต่โบรกที่ไม่ได้มีอนุญาตเนี่ย มันก็ไม่มีใครควบคุมและตรวจสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะตรวจสอบยังไงนะครับ ถ้ามันอยู่ภายใต้การควบคุมและใบอนุญาตนะครับ เราก็ตรงไปที่ website ได้เลยนะครับ อย่างเช่น เอ ซิก แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทุกท่านก็ search Google ก็ได้นะครับ everything in Google นะครับ ก็ search ได้ เอ ซิก ดอท จี โอ วี ดอท เอ ยู นะครับ อันนี้ก็จะเป็น website ของหน่วยงานนะครับ คล้ายๆกลตบ้านเรา แต่เป็นของออสเตรเลียเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้ license มันใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าบ้านเราอยู่แล้ว เพราะว่าใหญ่ด้วยตัวขนาด country นะ ประเทศนะครับ คือถ้าคนไทยเชื่อถือกลต คนออสเตรเลียก็เชื่อถือ เอ ซิก นะครับ แล้วคนต่างประเทศถ้ามาเทรดหุ้นไทย เราในฐานะคนไทยก็บอกเขาได้ว่าเชื่อถือได้ เพราะนี่คือหน่วยงานรัฐของไทย ขณะเดียวกันถ้ามีโบรกเกอร์อยู่ใน เอ ซิก เราไปถามคนที่นั่นเขาก็จะให้ความมั่นใจเราว่าเชื่อถือได้ เพราะมันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานรัฐของออสเตรเลียนั่นเอง ทีนี้คนไทยหลายคนบอกว่า โอ้เข้าเว็บพวกนี้เราไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ ภาษาอังกฤษเราไม่ได้ ทุกท่านก็ไปหาวิธีติดตั้งเองนะครับ มันมี Google Translate แล้วนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่า extension พวกนี้ส่วนขยาย ไปหาวิธีติดตั้งได้ กดปุ๊บ เลือกแปลหน้านี้ครับ translate this page นะครับ กดไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยให้เราเรียบร้อยเลยเบ็ดเสร็จเลยนะครับ แล้วก็อ่าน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 นะครับ อยากรู้อะไรก็อ่านนะครับ search นะครับ คนไทยเราต้องฝึกในการหาข้อมูลนิดนึงนะครับ ด้วยตนเองนะครับ จะต้องฝึกเรื่องนี้นิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ของ เอฟ ซี เอ นะครับ ก็เหมือนกันครับ กดคลิกปุ๊บ แปลภาษาครับ ครับ แล้วอย่างเงี้ยคำเตือนเกี่ยวกับบริษัทที่ไม่ได้รับอนุญาตและโคลน เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วเราก็กดแปลเข้าไปอีกนะครับ ข้อดีของการที่เราเข้าถึงเว็บไซต์ในภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศได้นะครับ มันทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้เยอะกว่า แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้เยอะกว่า ซึ่งตรงนี้คนไทยเราต้องฝึกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเองแรกๆก็ยากครับ แต่ก็ฝืน ฝืนนะครับ แต่ไปไปมาๆทุกวันนี้คล่องขึ้นเยอะเลยนะครับ คล่องขึ้นมากเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีการเตือนอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ พวกนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ผมคิดว่าพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้เราก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วแหละนะครับว่าสรุปแล้วเราจะเชื่อถือ WikiFX มากน้อยแค่ไหนต่อไปนะครับ ก็สำหรับผมเองนะครับ ก็คิดว่าต่อไปนี้ผมคงจะไม่ใช้ไม่ไม่ใช้เจ้าเว็บไซต์นี้มากนะ คงไม่ใช้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าสุดท้ายผมเองก็มองว่าเราดูที่ license เป็นหลักดีกว่านะครับ ถ้าเราอยากจะปลอดภัยเราก็เลือกโบรกที่มี license นะครับ แล้วก็ดูหลายๆสิ่งประกอบนะครับ ติดต่อได้ไหม ติดต่อยากไหมนะครับ โบรกอยู่มานานหรือยังนะครับ อ่า เราก็อ่านนะครับ ต้องดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง แล้วก็ ถามคนรู้จักถามอะไรให้เยอะที่สุดนะครับ เอ่อ อย่าเชื่ออะไรเพียงฝั่งเดียว แล้วก็อย่าเชื่อเพียงข้อมูลแค่ไม่กี่ข้อมูลนะครับ ทุกวันนี้ผมว่าในโลกของโซเชียลเนี่ยเป็นโลกที่ มีการให้ข้อมูลทั้งลบทั้งบวกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ มันเป็นอิสระที่ทุกคนจะโพสต์ในอะไรก็ได้ แล้วมันก็ ในแง่การตลาดมันก็มีการโพสต์ สร้าง ข้อเท็จจริง เอ่อ ข้อที่ไม่จริงอะไรเหมือนปนกันไปหมดเลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่า ความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียว แล้วให้เรากลั่นกรองรวบรวมข้อมูลเยอะที่สุดและตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะครับ และสำคัญคือ อ่า ลายเส้นคือของจริง อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับ โอเค เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าใครดูจบก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับ เราอยากจะเอาไอ้เจ้า website นี้ให้มันออกไปซะให้เลิกเป็นมาเฟียสักทีครับ ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ ขอบคุณมากครับ เราพบกันใหม่นะครับ เมื่อมีโอกาส สวัสดีครับ